บ้าเนาะแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7 3กระบอกเลยทุกคนนะครับผมจะมีเป็นพาราเฟลอัพเลเวล7นะครับ1กระบอกนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็น MP5 อัพ โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่กับร้านซีเลงสโตร์นะครับน้องๆฮะก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมใครที่อยากได้โค้ดครับผมเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะผมก็ไปดูนะพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนโอเคนะผมสำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็มีโค้ดมาแจกนะทุกคนก็ นะผมใครที่อยากได้โค้ดนะผมก็เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะทุกคนก็ตอนนี้นะทุกคนโค้ดก็จะอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนก็จะมี1โค้ดนะครับแล้วก็จะมีอีก1โค้ดนะผมที่ พี่จะเอาไว้ให้ตรงนี้นะครับทุกคนน้องๆคนไหนมองไม่เห็นโค้ดนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ที่หน้าจอให้แล้วกันนะครับทุกคนโอเคตามนั้นนะทุกคนโอเคครับผมน้องๆได้อะไรกันบ้างคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนเฮ้ยทุกคนเฮ้ยทุกคนไม่เท่านี้เลยนะครับน้องๆน้องๆก็สามารถเอาไปใส่ได้เลยนะทุกคนน้องๆได้อะไรกันบ้างนะทุกคนคอมเมนต์ด้วยนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวพี่ วันนี้พี่จะพาไปดูนะผมร้านสุดแลนะครับทุกคนก็จะมีของประมาณนี้นะครับทุกคนนี่ฮะก็จะมีของประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็จะมี ของนะครับผม นี่ครับผมร้านค้าสุดคุ้มนะครับผมน้องๆชอบอันไหนน้องๆก็จัดได้เลยนะทุกคนโอเคครับผมเดี๋ยววันนี้นะทุกคนพี่จะพาไปดูนะผมร้านค้าสุดแรนะครับทุกคน ของแรนะผมเฮ้ยทุกคน พี่จัดเป็นหัวคาวดีไหมทุกคน จัดหัวคาวดีกว่าทุกคนไป เฮ้ยทุกคนก็เรียบร้อยนะทุกคนมันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูรีวิวพร้อมๆกันเลยดีกว่าทุกคนว่ามันจะตึงละแค่ไหนนะ ไปดูพร้อมกันเลยครับผม โอเคผมก็ นี่ครับผมพี่ก็อยู่ในดีเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคนก็จะเป็นหัวค้างคาวนะครับผมมีเซ็ตหัวค้างคาวด้วยนะครับทุกคนแล้วก็จะมีเป็นกางเกงนะครับผมแล้วก็จะมี หมัดนะผมหรือหมัดงูนั่นเองนะทุกคนหมัดคอบบ้านะครับทุกคนนี่ฮะก็จะมีเซ็ตหัวค้างคาวเนาะมีหมัดคอบบ้าเนาะแล้วก็มีปืนอัพเลเวล7 3กระบอกเลยทุกคนนะครับผมจะมีเป็นพาราเฟลอัพเลเวล7นะครับ1กระบอกนะทุกคนแล้วก็จะมีเป็น MP5 อัพเลเวล7 1กระบอกนะครับนี่เป็นไงตึงมากทุกคน แล้วก็จะมี กอซ่านะครับผมอัพเลเวล7อีก1กระบอกนะครับนี่ไงทุกคนตึงๆมากทุกคน นะครับผมสำหรับพิกัดนะครับผมอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์นะให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์พี่ด้วยแล้วกันนะทุกคนก็มีท่าอื่นอีกนะครับผมที่แบบว่าตึงๆเลยนะทุกคนประมาณนี้นะครับผม ยังไงก็ฝากกดติดตามนะผมกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะสำหรับพิกัดอยู่ใต้คอมเมนต์นะทุกคนใครที่มองไม่เห็นคอมเมนต์ให้กดคำว่าล่าสุดนะครับทุกคนไม่งั้นก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยโอเคครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมวันนี้พี่ไปก่อนบ๊ายบายครับทุกคนเจอกันครับผม